ช่วง Star Variety
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับช่วงของ Star Variety ในวันนี้นะคะกวางพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่งาน หนึ่งร้อยหกจุดห้า Green Wave นะคะ ซึ่งพวกเขานะคะจัดกิจกรรม Run and Ride for the King ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะด้านหลังนี้กำลังจะปล่อยตัวในการวิ่ง สิบ กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันเลยดีกว่าค่ะ
ตื่นตอนเช้าปั่นไปทำงาน เย็นกลับบ้านปั่นไปเที่ยวไปซื้อของกิน ซื้อของกัน ไปไหนก็ไปได้ เมืองรถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง และพวกเราจะทำยังไง อยากชวนเธอไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง
ค่ะเป็นไงบ้างคะแต่เช้าเลยวันนี้
ครับผมวันนี้พวกเราก็ตื่นกันแต่เช้านะครับ มาร่วมงาน Run and Ride for the King นะครับ วิ่งปั่นเฉลิมพระเกียรตินะครับอ่ะมีใครบ้าง
ผมเต็งหนึ่งนะครับ
ครับผมบอมครับ
ครับ Nat Sakdatorn นะครับ
สวัสดีครับบี้ KPN ครับผม
ครับผมเมฆจิรกิจครับผม
วันนี้พร้อมกันยังไงมากน้อยแค่ไหนคะตั้งแต่เช้า
อ่าเตรียมตัวมายังไงบ้างครับ
ก็ เช้ามากก็ต้อง <laughs> อะไรนะ นอนอิ่มนะครับผม แล้วก็เตรียมเดี๋ยวเตรียมวิ่งเต็มที่เลยนะครับ
ครับผมนี่ครั้งแรกหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับผม ก็แทบจะไม่ได้นอนเลยครับ
ตื่นเต้น
คือไม่ปกติเป็นคนนอนดึกครับผม แต่ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ทั้งวันเลยละกัน
อ่าผมวิ่งบ่อยครับ แต่ว่าวันนี้นอนไปแค่ สาม ชั่วโมง แต่ว่าเดี๋ยวก็เต็มที่แน่นอนครับ อะไรนะ
ถ้านอนน้อยแล้วก็
ก็เดี๋ยวถ้าสลบกลางทางก็เข้าใจได้
เหมือนกันเหมือนกันไม่น่าจะไหว เพราะว่านอนน้อยเหมือนกันครับ ก็น่าจะโอเค เพราะว่าวิ่ง สี่จุดห้า กิโลน่าจะพอไหวอยู่
ขอมาเป็นตัวแทนดีเจแล้วกันอ่ะ
ครับผมเป็นตัวแทนดีเจจากคลื่นชิลครับที่มาร่วมกิจกรรมนะครับ Run and Ride ของ Green Wave นะครับก็เหนื่อยใช้ได้ดีครับ ก็มีเช้านี้คนแบบตื่นเช้ามาวิ่งมองพระจันทร์ด้วยมีพระจันทร์ สวยๆกำลังจะตกด้วยนะครับ ในตอนเช้าก็ เพื่อสุขภาพครับ
ค่ะวันนี้พร้อมยังไงบ้างคะต้องตื่นแต่เช้าแล้วก็วิ่งสิบกิโลด้วย
ก็ปกติคือเราวิ่งอยู่แล้วครับการตื่นเช้าก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการตื่นมาวิ่งเลยเพราะว่าปกติเราก็จะวิ่งมินิมาราธอนหรือว่าตื่นไปวิ่งของเราอยู่แล้วในตอนแบบตีห้าหรือหกโมงเช้าอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าวันนี้มันอาจจะเช้ากว่าทุกวันหน่อยครับ
ค่ะอยากให้พูดถึงเอ่อพวกกิจกรรมในวันนี้ว่าเพื่ออะไรยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเป็นกิจกรรมที่เหมือนให้คนเนี่ยนะครับมาสนใจแล้วก็ออกกำลังกายกันมากขึ้นนะครับคือด้วยปัจจุบันอาจจะบางคนอาจจะมองข้ามการออกกำลังกายไปบางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยโหวิ่งทำไมเหนื่อยจะตายอะไรเงี้ยแต่คือสุดท้ายแล้วการวิ่งหรือว่าการออกกำลังกายจะ สี่จุดห้า กิโลหรือว่า สิบ กิโลสุดท้ายมันได้กับตัวเราเท่านั้นเองแหละครับเรามีแต่จะร่างกายแข็งแรงมากขึ้นปอดเราจะขยายมากขึ้นเราจะเหนื่อยน้อยลง
ตื่นตอนเช้าปั่นไปทำงาน เย็นกลับบ้านปั่นไปเที่ยวไปซื้อของกิน ซื้อของกัน ไปไหนก็ไปได้ เมืองรถมันติดจัง ควันพิษมากมาย ไปไหนไม่ง่ายน่าเหนื่อยใจ จะทำยังไง และพวกเราจะทำยังไง อยากชวนเธอไปกับฉัน ปั่นจักรยานไปด้วยกัน ปั่นเพลินเพลินไปกับฉัน โลกทั้งใบ คงสวยงาม ปั่นจักรยานให้เมืองน่าอยู่ มาปั่นเมือง จะเก่าจะเดินก็ไม่เป็นไร จะถูกจะแพงก็ไม่สนใจเป็นฟิกเกียร์ เป็นสเล้ง เป็นเสือภูเขา
สวัสดีครับ
ครับตื่นยังครับ
ตื่นแล้วสิครับ ตื่นแล้วมาวิ่งครับวันนี้
อ่าเป็นไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างเต๋า
ก็ไม่มีโอกาสได้ซ้อมวิ่งนะครับผมแต่ว่าก็ด้วยการที่เราเตะฟุตบอลอยู่แล้วก็น่าจะแบบมีทักษะในการวิ่งบ้างอะไรเงี้ยก็คงวิ่งน้อยๆก่อน สี่จุดห้า กิโลครับผมยังไม่ถึงขั้น สิบ กิโลหามือใหม่มือใหม่มือสมัครเล่นครับ
เป็นไงตื่นยังเนี่ยตื่นยัง
สบายมากครับผม
ได้นอนหรือยัง
อย่าเรียกว่านอนเลยเรียกว่าหลับตาดีกว่า หลับตาไปแป๊บหนึ่งนะฮะ
ตื่นแต่เช้า
พี่ตีตื่นเต้น ตื่นเต้น
กลัวกลัวไม่ตื่นนะก็เลยไม่นอนดีกว่า เป็นครั้งแรกหรือว่าเป็นครั้งแรกที่เต่าครั้งแรกว่าวิ่ง
ครั้งแรกครับครั้งแรก เคยวิ่งเอ้ยเคยวิ่งเคยวิ่ง ตอนเด็กๆกิโลเดียว
อืม
เรียกได้ว่ากิจกรรมในวันนี้นะคะเรียกเหงื่อแล้วก็สร้างเสริมสุขภาพได้ดีเลยทีเดียวนะคะซึ่งหลายคนนั้นก็ตื่นนอนตั้งแต่ตีสามตีสี่นะคะเพื่อที่จะมาออกกำลังกายแล้วก็มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะคะส่วนศิลปินดาราเองหลายคนก็สู้ไม่ถอยเลยทีเดียวค่ะส่วนวันนี้นะคะช่วงของ Star Variety นั้นหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วค่ะพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีค่ะ